คำแนะนำในการท่องเที่ยวที่ใดสักที่หนึ่งในธรรมชาติไม่ควรทิ้งขยะพลาสติกหรือขยะทุกชนิดไว้ในป่า
ที่นี่น้ำตกคลองลานครับผม ที่นี่น้ำตกคลองลานครับ จังหวัดกำแพงเพชร นะครับผม ที่ผมมาเที่ยววันที่ แปด พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ Social Distancing นะครับ บรรยากาศนะดูบรรยากาศนะครับผม
วันนี้ MotorBee นะครับ ขอพาทุกท่านมาเสพบรรยากาศธรรมชาติน้ำตกที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ที่นี่ก็ น้ำตกคลองลานนะครับผม ก็เป็นน้ำตกแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดกำแพงเพชรที่สวยงามมากๆ ท่องเที่ยวก็เยอะครับ ช่วงนี้ ก็หลายคนนะครับ ที่ก็ นะฮะอัดอั้น จากโรคระบาดโควิดนะครับ ไม่ได้ท่องเที่ยวกันก็มีนะครับ นานๆได้ออกมาเที่ยวทีนะครับ อาจจะเป็นคนพื้นที่ใกล้เคียงในแถวนี้นะครับ มาชมบรรยากาศธรรมชาติ สวยงามนะครับที่นี่ ได้ยินเสียงน้ำไหลผ่านนะครับผม เสียงนกตัวน้อยร้องนะครับผม มันก็ช่างเป็นเสียงอะไรที่ไพเราะนะครับ ทำให้เราผ่อนคลาย นะครับผม เหนื่อยจากงาน เหนื่อยจากความอ่อนล้า เหนื่อยจากความเครียด การกดดันต่างๆนะครับผม หลายๆอย่างนะครับ ก็มาผ่อนคลายกับธรรมชาติ ได้สูดหายใจที่มันบริสุทธิ์ เต็มปอด นะครับผม ก็ มาท่องเที่ยวกันแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแบบไหนก็ตามแต่ในเชิงของธรรมชาตินะครับ ก็อยากจะฝากและกราบเรียนทุกท่านนะครับว่า ให้ช่วยกันรักษาธรรมชาติกันด้วยนะครับ อย่าได้นำเศษขยะทุกอย่างทุกชนิดนะครับ มาทิ้ง ในธรรมชาติโดยที่เราไม่เก็บเอาไปใส่ถังขยะในพื้นที่ที่มีถังขยะนะครับผม ก็ให้ชมดูบรรยากาศโดยรอบของน้ำตกคลองลานที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับผมนี่ป้ายเตือนต่างๆเขามีข้อมูลเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมช่วยให้ ทุกท่านนะครับผม กดติดตาม หรือ Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์กับ MotorBee ด้วยนะครับ ที่นี่ก็เป็น คล้ายๆสะพาน นะครับให้เราได้เดินนะครับมีส่วนสูงพอสมควรนะครับ จากพื้นเนี่ยมาถึงเนี่ยประมาณเมตรถึงเมตรยี่สิบเซนนะครับผมก็เดินแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยตกไปหัวแตกนะจ๊ะ เพราะว่าข้างล่างมีโขดหินเต็มเลยนะครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับผมมาถ่ายรูปมานั่ง กินนั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้นะครับเขาอนุญาตแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า กินกันแล้วก็อย่าลืม ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะครับ ก็จากลาทุกท่านไปก่อนนะครับคลิปก็คงมีเรื่องราวเพียงเท่านี้ นะครับ จากนี้แล้วก็เจอกันในโอกาสหน้านานๆทีได้มาเที่ยวทีครับผม